28 มกราคมที่ผ่านมา นายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่งมอบโลหิตในโครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต 10 ล้านซีซี ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย โดยมีนางสาวปิยนันท์คุ้มครอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการจัดหาโลหิต และภาพลักษณ์องค์กร ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทยรับมอบ PEA ดำเนินโครงการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง ส่งมอบโลหิตมากกว่า 90 ล้านซีซี ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย และโรงพยาบาลประจำจังหวัดต่างๆ ในปี 2564 มียอดบริจาคจำนวน 14,977,190 ล้านซีซี